พอพูดถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง นะคะ ถือว่าเป็นหน่วยสำคัญระดับประเทศค่ะ เพราะว่าต้องเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้าย แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ต้องเข้าคลี่คลายเหตุรุนแรง ให้ยุติลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ความพร้อมของหน่วยนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเขามีส่วนสำคัญในการปกป้องประเทศเราค่ะ วันนี้คุณรวีการแก้ววิจิตรนะคะ เข้าไปสังเกตการความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดนี้นะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ
ปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันจากกลุ่มก่อการร้ายที่ลักพาตัวไปในพื้นที่อิทธิพลของฝ่ายตรงข้ามล้วนมีความยากลำบากต่อการเข้าช่วยเหลือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตำรวจพลร่มจึงส่งกำลังเข้าชิงตัวประกันทั้งทางบกทางอากาศและทางเรือพร้อมอาวุธครบมือ ปฏิบัติการพิเศษครั้งนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์เพื่อแสดงให้เห็นขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งรวมกว่า สามสิบ ชีวิตซึ่งมียุทธวิธีในการรับมือกับผู้ก่อการร้ายทุกมิติรวมทั้งตอบโต้ต่อภัยคุกคามเพื่อเป็นเครื่องการันตีความพร้อมของหน่วย
อย่างแรกเลยเพื่อยืนยันได้ว่าเราเนี่ยเป็นหน่วยที่มีความพร้อมในการปฏิบัติเพื่อรองรับสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนั้น คนที่มาชมการสาธิตก็จะได้เห็นศักยภาพทักษะและความพร้อมของหน่วยในด้านต่างๆเพื่อให้เกิดความมั่นใจและเป็นประกันได้ว่าคำสั่งของผู้บัญชาเนี่ยที่ได้สั่งการมาให้เราปฏิบัติภารกิจที่มีความยากลำบากและมีความเร็วในการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะสามารถสำเร็จผลได้
ไม่เพียงความพร้อมในศักยภาพของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งแต่ขีดความสามารถของยานพาหนะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยช่วยกระตุ้นกำลังพลให้มีความฮึกเหิมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบซึ่งเป็นไปตามหลักการปฏิบัติทางยุทธการของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลกองบัญชาการกองทัพไทย ความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมสูงสุดในทุกด้านทั้งในส่วนของกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะรับมือและต่อต้านการก่อการร้ายสากลที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ การแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความรุนแรงและเหตุวิกฤตการณ์สำคัญระดับชาติจึงเป็นบทบาทหลักของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวรสองหกหนึ่งกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศที่จะต้องเตรียมกำลังพลให้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการหมั่นฝึกฝนปรับปรุงและพัฒนาการฝึกให้มีประสิทธิภาพ
ตามแนวทางที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้เนี่ยหน่วยจะต้องมีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสามารถไปได้ทันทีนะครับภายใน สิบห้า นาทีเมื่อได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติซึ่งเรายืนยันได้ว่าเราสามารถปฏิบัติได้ครับก็เป็นหน้าที่สำคัญที่เราจะต้องย้ำเตือนตัวเองว่าหน่วยบริการพิเศษทุกคนเนี่ยจะต้องมีความพร้อมสูงสุดทั้งทางร่างกายจิตใจนะครับพร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลาเมื่อที่ ตามภารกิจที่ผู้บัญชามอบหมายและที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยเหลือ ประชาชนให้ได้รับความปลอดภัย
ปัจจุบันการฝึกซ้อมกำลังพลของหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง จะมีขึ้นสัปดาห์ละ สี่ วัน ทั้งในทางยุทธวิธี การทดสอบร่างกายของกำลังพล การทดสอบทีมปฏิบัติการ โดยจะทดสอบอาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะอย่างเข้มงวด ตลอด หกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ตำรวจพลร่มถูกเรียกขานในนามเสือดำ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จากการปฏิบัติหน้าที่รวดเร็วว่องไว ที่ช่วยปกป้องประเทศให้รอดพ้นจากความไม่สงบมาได้จบจนปัจจุบัน สมดังคำกล่าวที่ว่า สุภาพบุรุษในค่าย เสือร้ายในสนามรบ รวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน